ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านสู่ศูนย์แถลงข่าวโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ถ่ายทอดสดจากกระทรวงสาธารณสุข ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันทันตแพทย์หญิงปัทมาชวนะเมธา จากสำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัย รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตกับประเด็นสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า และหน่วยวัคซีนเคลื่อนที่เพื่อกลุ่ม หกศูนย์แปด ในกรุงเทพมหานคร ได้รับเกียรติจากนายแพทย์สุทัศน์ โชตนะพันธ์ ผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง กรมควบคุมโรคค่ะ เรียนเชิญคุณหมอเลยค่ะ
ครับผมขออนุญาตมารายงานสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็การฉีดวัคซีนโดยหน่วยฉีดวัคซีนเคลื่อนที่นะครับ สถานการณ์ณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานะครับ เราพบผู้ป่วยประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง รายนะครับ ก็พบว่าการติดเนี่ยมีการกระจายตัวนะครับในทุกกลุ่มอายุนะครับ แล้วก็มีการกระจายตัวในเกือบทุกเขตของกรุงเทพมหานครนะครับ แต่ว่าจากตารางด้านขวาเนี่ยจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ไม่สูงมากนักนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น เลขตัวเดียวนะครับ เมื่อวานมีผู้เสียชีวิตประมาณ สิบสาม รายนะครับ ก็ ในการดูรายละเอียดของผู้เสียชีวิตนะครับ พบว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่นะครับ จากกราฟนะครับ จะเป็นผู้ที่อายุเกิน หกสิบ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนการเสียชีวิตเนี่ยมีการกระจายตัวในทุกเขตของกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ในวงกลมด้านล่างนะครับ จะพบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่มีโรคประจำตัวนะครับ หรือไม่ได้รับวัคซีนนะครับ แล้วก็มักจะมีทั้งสองปัจจัยประกอบกันนะครับ ก็จะก่อให้เกิดการเสียชีวิตได้นะครับ หากจำแนกตามลักษณะของของวัคซีนนะฮะก็จะพบว่าในกลุ่ม ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับวัคซีนไม่ครบถ้วนนะครับ ซึ่งซึ่งก็เป็นจำนวน เกือบครึ่งหนึ่งเมื่อเมื่อรวมกับกลุ่มกลุ่มที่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 ไม่ได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยน่าจะ ได้เกือบสามในสี่ของของกลุ่มผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ สำหรับสถานการณ์การฉีดวัคซีนในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็พบว่าเข็มหนึ่งเข็มสองเนี่ยเราครอบคลุมเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ ปัญหาตอนนี้อยู่ที่เข็มกระตุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ผู้ที่เป็นติดบ้านติดเตียงหรือหกแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุ หกศูนย์แปด นะฮะเพราะฉะนั้นอยากเน้นย้ำจากสไลด์ที่ผมนำเสนอเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่ากลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัว แล้วก็อายุเยอะนะครับ ควรได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะฮะหากท่านได้รับวัคซีนครบตามเวลาแล้วนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดจำนวนเข็มของวัคซีนที่ได้รับการฉีดนะฮะก็คงไม่ขอลงรายละเอียดตรงนี้นะครับทีนี้ มาถึงคำถามว่าแล้วเราจะขอฉีดวัคซีนได้ที่ไหนบ้างนะครับเรามีในกรุงเทพมหานครเรามี กิจกรรมใหญ่ๆ สามถึงสี่กิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกเนี่ยกิจกรรมกรมควบคุมกรมควบคุมโรคร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับจะมีภาคเอกชนมีกรุงเทพมหานครมีองค์การอนามัยโลก แล้วก็พวก World Vision ที่เป็นจิตอาสานะครับแล้วก็พวกล่ามภาษาต่างด้าวนะครับเราจัดหน่วยเชิงรุกนะครับในการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นรวมทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองนะครับให้แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ อันนี้เป็นภาพตารางกิจกรรมนะครับก็คงคงคงไม่ต้อง ลงรายละเอียดแต่ว่าอยากให้ทราบว่าณจุดที่ฉีดวัคซีนสำหรับแรงงานต่างด้าวถ้าท่านเห็นรถเมื่อสักครู่นะครับที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของ รถสนับสนุนการฉีดวัคซีนนะครับท่านสามารถขอเข้ารับบริการได้เลยนะครับก็สถานที่ต่างๆอันนี้เป็นที่ที่ทางบริษัทเขาประสานไว้นะครับเราเตรียมวัคซีนไป เกินกว่าจำนวนที่ที่มีอยู่นะครับถ้าเกิดท่านเห็นรถแล้วท่านมีความประสงค์อยากฉีดวัคซีนกับหน่วยเคลื่อนที่นี้ท่านสามารถเดินเข้ามาลงทะเบียนได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมที่เราดำเนินการไปแล้วนะครับทีนี้ถ้าหากท่านยังอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วท่านต้องการฉีดวัคซีนนะครับในสถานพยาบาลของกรุงเทพมหานครทุกแห่งนะครับมีมีจุดบริการฉีดวัคซีนให้นะครับนอกเหนือจากสถานบริการในสถานพยาบาลนะครับก็จะมีหกศูนย์ใหญ่นะครับที่กรุงเทพมหานคร ดำเนินการฉีดวัคซีนให้ท่านนะครับ หนึ่งที่ธัญญาปาร์คนะครับสองที่เซ็นทรัลพระรามสาม สามที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าสี่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ห้าที่โรบินสันลาดกระบังหกที่ศูนย์ฉีดวัคซีนอาคารกีฬาเวทนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถเข้ารับบริการฉีดวัคซีนทั้งเข็มกระตุ้นเข็มหนึ่งเข็มสองนะครับ โดยสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว หรือ Walk in ได้เลยนะครับมีประเด็นอยู่นิดเดียวครับว่าถ้าหากเป็นเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองนะครับ อขอให้ไปฉีดที่ศูนย์ฉีดวัคซีนอาคารกีฬาเวทเพราะตรงจุดนั้นจะมีวัคซีนสำหรับเด็กโดยเฉพาะนะครับถ้าเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบสองส่วนจุดอื่นเนี่ยท่านสามารถ walk in แล้วก็สามารถขอรับการบริการฉีดวัคซีนได้เลยนะครับ ก็เน้นย้ำอีกรอบนะครับมีหน่วยฉีดวัคซีนในสถานพยาบาลของกรุงเทพมหานครทุกแห่งแล้วก็หน่วยฉีดวัคซีนนอกสถานพยาบาลตามรายชื่อที่ปรากฏในในภาพนะครับ นอกจากนี้นะครับกิจกรรมสุดท้ายที่เราทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ กรุงเทพมหานครได้ร่วมกันจัดทำนะครับเราจัดหน่วยที่เรียกว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับลงในการบริการฉีดวัคซีนสำหรับ ผู้สูงอายุนะครับหรือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวติดบ้านติดเตียงก็โดยปกติเนี่ยพื้นที่ ศูนย์ศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่จะเป็นคนติดต่อประสานนะครับแต่ละชุมชนเพื่อเพื่อลงให้บริการนี้นะครับถ้าท่านได้รับการประสานก็ขอความกรุณาว่า อย่าลังเลที่จะฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่สามนะครับ ก็โดยสรุปคือแนวโน้มสถานการณ์การติดเชื้อของกรุงเทพมหานครในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฮะยังพบการระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับก็ปัจจัยเสี่ยงยังเป็นในลักษณะเดิมนะครับตอนนี้จะเกิดการระบาดมากในการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันนะครับการเดินทางในพื้นที่เสี่ยงหรือแหล่งชุมชนหรือมีกิจกรรมร่วมกันโดยเฉพาะกลุ่มที่ที่เป็นเรื่องของการสังสรรค์การรับทานอาหารร่วมกันนะครับแต่ว่าก็เป็น นิมิตหมายที่ดีว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยจำนวน ไม่ได้มากขึ้นนะครับคือคือมากขึ้นแต่ว่าไม่เหมือนกับระลอกก่อนๆคือมีผู้เสียชีวิตต่อรายต่อวันเนี่ยไม่เกิน แปดถึงสิบสอง รายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวและที่สำคัญคือไม่รับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับ ก็ขอเน้นย้ำนะครับมาตรการนะครับหากท่านเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับขอให้ให้ท่านเข้ารับบริการฉีดวัคซีนแล้วก็ขอเน้นย้ำมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับเพื่อเพื่อเพื่อให้ให้ตัวท่านปลอดภัย จากการติดโรคนะครับก็ผมคงขอสรุปสถานการณ์ของกรุงเทพมหานครแล้วก็แจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีนของกรุงเทพมหานครสำหรับคนกรุงเทพประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผอ.สุทัศน์สำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะเน้นย้ำกันอีกทีค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือว่าวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะโดยเฉพาะในกลุ่ม หกศูนย์แปด ขอให้เร่งเข้าไปรับวัคซีนนะคะเพื่อลดอาการป่วยหนักและการเสียชีวิตค่ะและสำหรับสไลด์นะคะของคุณหมอสุทัศน์เนี่ยสามารถอัปเดตได้นะคะเราจะมาเผยแพร่ ผ่าน Facebook กระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในวันนี้ไม่มีคำถามจากสื่อมวลชนและประชาชนนะคะก็อยากจะขอให้ท่านผอ.สุทัศน์เนี่ยฝากอะไรให้กับพี่น้องประชาชนสักเล็กน้อยค่ะ
ครับคงต้องเน้นย้ำนะครับว่าขอให้เราอยู่กับตัวโคโรนาไวรัสอย่าง เขาเรียกอะไรเข้าใจมันแล้วก็ กลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับขอให้ท่านเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยเร็วแล้วก็ขอให้ทุกทุกคนยังคงมาตรการป้องกันตนเองจากการติดเชื้อ โคโรนาไวรัสครับแล้วเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
ในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะนายแพทย์สุทัศน์โชตนพันธ์ผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคเป็นอย่างสูงค่ะ สำหรับข่าวประชาสัมพันธ์นะคะใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์ที่หลายๆท่านตั้งใจจะกลับไปเยี่ยมบ้านนะคะเพื่อความปลอดภัยในช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนกลับขอให้ทำตัวเองให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิดโดยการป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดกับทุกคนทุกที่ทุกเวลา ด้วยการเว้นระยะห่าง ล้างมือ และสวมหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ งดไปสถานที่เสี่ยงที่แออัด ระบบระบายอากาศไม่ดี หลีกเลี่ยงกิจกรรมรวมตัวจำนวนมาก งดรับประทานอาหารดื่มสุราร่วมกัน ตรวจ เอ ที เค เมื่อมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด และต้องฉีดวัคซีนให้ครบ ทั้งเข็มปกติและเข็มกระตุ้นนะคะ บ้านที่มีผู้สูงอายุ ขอให้พาผู้สูงอายุไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่สาม เพื่อสงกรานต์ปีนี้บรรยากาศความสุขความอบอุ่นในครอบครัวไทยจะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณล่ามภาษามือจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนนทบุรีสำหรับการสื่อสารเพื่อผู้บกพร่องทางการได้ยินนะคะ ขอบคุณที่ทุกท่านติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ